ตอนที่ 134 ฝึกฝน วัตถุดิบ วานตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยอาการมึนงง เมื่อวานนี้มีแต่เรื่องเครียดและกดดันอยู่ตลอด ซึ่งแม้เขาจะฟื้นเรี่ยวแรงและพลังงานจนเต็มแล้ว แต่จิตใจของเขาก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้าอยู่ดี พอเขาลุกขึ้นจากเตียงและมองกลับมาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นว่าเฮเฟสตัสไม่อยู่แล้ว เขารู้สึกเสียใจนิดๆ แต่ก็คิดว่าเธอน่าจะมีเรื่องที่ต้องไปจัดการและยังคงไม่อยากปลุกเขา เนื่องจากยังไม่มีแผนสำหรับวันนี้ วานจึงอยากดูให้แน่ใจว่าทุกอย่างในบ้านราบรื่นดี เขารู้สึกผิดกับการปล่อยให้อนูบิสเป็นคนจัดการทุกอย่างเมื่อวานนี้ บวกกับการที่เขาเป็นคนจัดตารางเวลาฝึกแต่กลับไม่ว่างเสียเอง ในฐานะจ่าฝูงเขาจำเป็นต้องรักษาคำพูดให้ได้มากที่สุด ไม่งั้นมันอาจจะกลายมาเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต พอออกมาจากห้องวานก็เกือบจะสะดุดล้มเมื่อพบเข้ากับอนูบิสที่ยืนรอเขาอยู่หน้าห้อง เธอทำราวกับไม่เห็นความซุ่มซ่ามของเขาและพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ อรุณสวัสดิ์ค่ะนายท่าน เธอโค้งคำนับให้หลังจากพูดเสร็จขณะที่วานกล่าวทักทายกลับไป เขาสังเกตเห็นว่าแม้จะทักทายกลับไปแล้ว แต่อนูบิสก็ยังก้มหัวต่อไปเรื่อยๆ จนเขาต้องยื่นมือออกมาลูบมัน พอมือของเขาสัมผัสเข้ากับใบหูนุ่มฟู หางของอนูบิสก็เริ่มแกว่งไปมาก่อนที่วานจะค่อยๆดึงมือออก พอได้สิ่งที่ต้องการเรียบร้อยแล้วอนูบิสก็ยิ้มนิดๆ ก่อนจะแจ้งข่าวให้วานทราบ ท่านเฮเฟสตัสกลับไปแล้วนะคะ แต่เธอฝากข้อความเอาไว้ให้กับนายท่านด้วย เธอบอกว่าจะไปเตรียมการบางอย่างและขอให้นายท่านเร่งพัฒนาฝีมือตีเหล็กให้เร็วที่สุดค่ะ พอนึกถึงภาพของเฮเฟสตัสในสภาพหน้าแดงก่ำมาเชียร์ให้เขาเร่งมือ หัวใจของวานก็รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก หลังจากนั้นทั้งสองก็เดินไปยังลานฝึกอบรม ที่วานกำหนดให้อยู่ที่ด้านทิศเหนือของที่พัก พวกเด็กๆนั้นตื่นขึ้นมาแต่เช้าตามเวลาที่เขาบอกอย่างพร้อมเพรียง และตอนนี้ก็กำลังรอการมาถึงของวานในท่านั่งคุกเข่า เมื่อวานมาประจำที่ด้านหน้า พวกเขาจึงโค้งคำนับและตะโกนขึ้นพร้อมกันว่าอรุณสวัสดิ์ครับนายท่าน วานได้ถอนหายใจข้างในแล้วพยักหน้าอย่างมั่นใจ ก่อนจะคำนับเด็กๆกลับไป เขาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เงยหน้าขึ้นแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม ฉันจะสอนวิธีการปรับปรุง footwork ให้กับพวกเธอ รวมไปถึงทักษะที่มีชื่อว่าเทคนิคการต่อสู้ระยะประชิดด้วย ฉันรู้มาคร่าวๆแล้วว่าทุกคนแข็งแกร่งประมาณไหน แต่จากนี้ไปพวกเราจะทำการฝึกซ้อมเพื่อสร้างความคุ้นเคยในการต่อสู้จริง วานเห็นว่าเด็กๆกำลังจ้องมองเขาด้วยสีหน้าจริงจัง เขาจึงพยักหน้าและพูดต่อ อย่างที่ฉันพูดไว้ก่อนหน้านี้ พวกเธอสามารถใช้เวลาได้อย่างอิสระหลังจากจบการฝึก แต่ฉันขอห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในดันเจี้ยนคนเดียว โดยที่ไม่บอกฉันหรืออนูบิสไว้ก่อน พวกเธอมีประสบการณ์การทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว ดังนั้นฉันจึงมั่นใจว่าทุกคนจะสามารถเติบโตได้เร็วขึ้นหลังจากจบการฝึกฝน เป้าหมายของพวกเธอน่าจะเป็น วานหยุดไปครู่หนึ่งและจ้องมองไปที่ดวงตาที่เปล่งประกายของเซียนโทบน้อยแต่ละคน หลังจากกวาดตามองไปทั่วแล้วเขาก็พูดต่อ เลเวล 5 เด็กๆต่างรู้สึกประหลาดใจกับคำประกาศของเขา แม้แต่อนูบิสเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงตั้งเป้าหมายแรกไว้สูงเหลือเกิน เมื่อสังเกตเห็นความงุนงงของทุกคน วานก็เริ่มอธิบายด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันได้พบกับเหล่านักผจญภัยเลเวล 5 มากมายที่มีอายุไล่เลี่ยกับพวกเธอ แถมนับวันพวกเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอีกเรื่อยๆ ทุกคนพยายามอย่างหนักและฉันคิดว่า พวกเขาน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ในอนาคต หากแค่ฝันถึงเลเวลต่อไป พวกเธอก็จะไม่มีวันก้าวหน้าข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ จงมีความมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในการฝึกฝน และอย่าหยุดพยายามเพื่อทำให้ได้ตามเป้าหมาย อนูบิสเผยแววตาครุ่นคิด แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอนั้น ก็ไม่อาจปกปิดความซาบซึ้งต่อคำพูดของวานได้ เด็กๆแต่ละคนเริ่มจ้องมองเขาด้วยสายตาที่ลุกโชน ขณะที่ตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง ครับนายท่าน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะตื่นเต้นมากจนหางส่ายไปมาอย่างแรง และอยากจะเริ่มฝึกซ้อมเต็มแก่แล้ว วานยิ้มอย่างภาคภูมิใจขณะปลดปล่อยพลังเขตแดน และแปลงร่างเป็นพยัคฆ์ขาว เนื่องจากเขาไม่ได้ผสานหรือใส่เจตนาเข้าไปในเขตแดน พวกเด็กๆจึงยังสัมผัสถึงมันไม่ได้ แต่ทว่าดวงตาของอนูบิสกลับเริ่มเปล่งประกายราวกับแสงจันทร์ขณะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเขา เธอคิดเหมือนกับเฮเฟสตัสและโลกิที่สงสัยว่าวานใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ได้ และทำให้ยิ่งอยากติดตามเขาต่อไปเรื่อยๆ ในขณะที่วานกำลังเตรียมตัวเพื่อฝึกสอนทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนในหัวจนเสียหลักไปเล็กน้อย ระบบแจ้งให้เขาทราบว่าค่าความภักดีของอนูบิสได้ขึ้นมาถึง 98 แต้มแล้ว และเขาสังเกตเห็นว่าเธอกำลังมองมาด้วยสายตาที่ไม่ต่างไปจากพวกเด็กๆเลย เขาจ้องกลับไปและพูดขึ้นอย่างช้าๆ แล้วเธอล่ะจะฝึกด้วยกันหรือว่าจะดูอยู่ด้านข้าง อนูบิสส่ายหัวขณะยิ้มตอบและพูดด้วยน้ำเสียงมีความสุข แค่ได้ดูอยู่ข้างๆก็ดีมากแล้วล่ะค่ะ หากต้องการความช่วยเหลือโปรดบอกฉันมาได้เลยนะคะนายท่าน จากนั้นเธอก็โค้งคำนับเล็กน้อยและเดินห่างออกไป ในขณะที่วานได้แต่มองตามหางที่ส่ายไปมา วานพบว่าลักษณะเฉพาะของเผ่าเซียนทบนั้นน่าสนใจและมองแค่ไหนก็ไม่เบื่อ พอเห็นหางที่นุ่มฟูตรงสะโพกงามของอนูบิส เขาก็ต้องกลืนน้ำลายไปบ้างก่อนจะคิดในใจว่าอยากจะไปลูบมันเล่นเหลือเกิน หูของอนูบิสกระตุกราวกับสัมผัสถึงอะไรบางอย่าง ขณะที่เธอหันกลับมามองวานและถามขึ้น นายท่านอยากจะจับหางของฉันเหรอคะ แม้จะไม่รู้ว่าทำไมแต่อนูบิสรู้สึกเหมือนสัญชาตญาณของเธอกำลังบอกว่า วานมีความคิดอยากจะทำแบบนั้น มันทำให้ใจของเธอสั่นไหวเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะถามออกไปด้วยสีหน้าคาดหวัง คิ้วของวานเลิกขึ้นสูงขณะที่เขากระแอมแก้เขินก่อนจะตอบกลับ ฉันต้องฝึกเด็กๆแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาที่จะทำแบบนั้นหรอก เพราะต้องมาแก้ตัวอย่างรวดเร็ว เขาจึงพูดผิดไปนิดหน่อย ซึ่งอนูบิสก็ไม่พลาดเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว หางของเธอเริ่มแกว่งไปมาอย่างรวดเร็ว ขณะที่เธอป้องปากหัวเราะและพูดต่อ เอาไว้ตอนที่มีเวลาก็แล้วกันนะคะ คำพูดของเธอทำให้หัวใจของวานเต้นแรงขึ้น แต่เขาก็พยายามเก็บมันไว้ก่อนและเริ่มฝึกฝนให้กับพวกเด็กๆ อย่างที่เขาคาดเอาไว้เด็กแต่ละคนนั้นมีร่างกายที่ผอมบางและยืดหยุ่นมาก วิธีการต่อสู้แบบดั้งเดิมของพวกเขานั้นเน้นหนักไปที่การพึ่งพาสัญชาตญาณและประสาทสัมผัส นี่คือเหตุผลที่วานใช้ร่างพยัคฆ์ขาวตั้งแต่แรก เพราะร่างที่มีคุณสมบัติคล้ายกันจะช่วยให้วานสอนได้ดีขึ้น อาจจะเป็นเพราะอายุยังน้อย แต่พวกเด็กๆนั้นซึมซับความรู้ได้เร็วมากและเข้าใจถึงหลักการฝึกฝนต่างๆได้อย่างว่องไว เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นยอดกำแพงเมืองพร้อมกับใกล้เวลาอาหารเช้า ทุกคนก็จดจำรูปแบบท่าพื้นฐานได้ครบหมดแล้ว วานสรุปได้ว่าพวกเขาตั้งใจฝึกมาก และมักจะช่วยเหลือกันเมื่อมีคนทำพลาด อีกเรื่องหนึ่งก็คือพวกเขามีความผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น แต่ก็ไม่เคยทำอะไรที่เป็นการละเมิดระบบลำดับชนชั้นเลย ราซุยและมาอาจใส่ความพยายามในการฝึกฝนมากกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อไหร่ก็ตามที่คนอื่นๆมีข้อสงสัย พวกเขาก็จะมาถามสองคนนี้ก่อนเป็นอันดับแรก ราซุยและมาอาจจะพยายามอธิบายอย่างเต็มที่ แต่ถ้าคำถามมีความซับซ้อนเกินไป ทั้งสองก็จะมาถามวานก่อนที่จะนำข้อมูลกลับไปกระจายอีกต่อ วานสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอด เว้นแต่ว่าเขาจะเข้าไปช่วยดูให้เป็นการส่วนตัวเท่านั้น เขาเริ่มจะเข้าใจความสำคัญของลำดับชนชั้นแล้ว รวมไปถึงความเคารพของเด็กๆที่มีต่อจ่าฝูงด้วย หลังจากฝึกเสร็จทุกคนก็รับประทานอาหารเช้าด้วยกันตามปกติ สิ่งที่แตกต่างไปจากครั้งที่แล้วก็คือ ได้มีการเปลี่ยนมานั่งโต๊ะเตี้ยแทนการนั่งกับพื้นแล้ว ทุกคนช่วยประสานงานกันเพื่อให้แน่ใจว่าต่างได้รับอาหารครบก่อนที่จะรอวานสั่งให้เริ่มทานได้ วานรู้สึกแปลกๆที่ทุกคนต้องมาพึ่งพาคำสั่งของตน แต่มันก็ทำให้เขารู้สึกมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำมากขึ้น เมื่อทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้วทุกคนก็ช่วยกันเก็บโต๊ะก่อนจะไปทำความสะอาดจานชาม ทุกคนต่างมีบทบาทเป็นของตัวเอง และเพราะประสานงานกันได้ดีมาแต่ไหนแต่ไร พวกเขาจึงทำทุกอย่างเสร็จภายในเวลาอันสั้น วานยังคงเฝ้ามองพวกเด็กๆอย่างสนใจ ขณะที่อนูบิสเข้ามาอยู่ด้านซ้ายอย่างที่ทำประจำ วานสังเกตเห็นว่านอกจากสถานที่จะไม่เอื้ออำนวย อนูบิสจะเข้ามายืนตรงด้านซ้ายของเขาเสมอ พอเขาสอบถามเรื่องนี้ เธอก็ตอบกลับมาว่าในฐานะของข้ารับใช้ มันเป็นหน้าที่ของเธอที่ต้องมายืนเคียงข้างเขาอยู่ตลอด และพอถามต่อไปอีกว่าทำไมเธอถึงไม่มายืนด้านขวาบ้าง อนุบิสก็ยิ้มให้ก่อนที่จะอธิบายว่าด้านขวานั้นถือเป็นที่สำหรับภรรยาของเขาเท่านั้น เมื่อเห็นสีหน้าของเธอวานก็รู้สึกได้ถึงอันตราย ในขณะที่รีบหันหลังและเริ่มครุ่นคิดเรื่องนี้ เขาเคยคิดว่าคู่รักต้องเป็นคนที่แต่งงานกันแล้วเท่านั้น แต่หลังจากที่มีคนรักหลายคน ตอนนี้เขาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องการแต่งงานมากนัก แม้เขาจะได้เรียนรู้จากริเวเรียว่าการมีภรรยาหลายคนนั้นเป็นเรื่องปกติของทวีปอีเดน แต่เขาก็ไม่เคยคาดคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังมาก่อนเลย ตอนนี้ว่านพยายามรักษาสมดุลระหว่างหลายๆความสัมพันธ์ เขาจึงต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังสำหรับอนาคต หลังจากที่เด็กๆทำความสะอาดเสร็จแล้ว วานก็ปล่อยให้พวกเขาไปใช้เวลาว่างได้ตามอัธยาศัย เด็กๆแยกตัวออกไปเป็นกลุ่มเล็กๆตามที่เขาเดาไว้เลย พวกเขาเดินทางออกจากที่พักหลังจากได้รับค่าขนมจากอนูบิส วานทิ้งเงินไว้ให้เธอมากพอสมควร และดูเหมือนว่าเธอจะน้อมรับหน้าที่จัดการดูแลและแจกจ่ายเงินอย่างจริงจัง เมื่อเด็กสองกลุ่มกลุ่มละ3คนจากไปแล้ว วานก็มองอย่างประหลาดใจมาทางเด็กคนสุดท้าย นานูเธอไม่ออกไปกับคนอื่นงั้นเหรอ เด็กสาวที่ยังคงอยู่ที่นั่นก็คือนานู หนึ่งในสองสาวผู้เคราะห์ร้ายที่วานเอาลูกศรไปปักนั่นเอง เขามักจะรู้สึกผิดทุกครั้งเวลาที่เห็นเธอกับชีโอน ในกลุ่มเด็กผู้หญิงทั้ง3คน นานูเป็นเด็กที่ตัวเล็กที่สุด และสูงประมาณ 130 เซนติเมตร มีผมทรงบ๊อบสั้นสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งดูเข้ากับใบหน้าของเธอมาก เธอมีผิวสีน้ำตาลมะกอกเหมือนกับชนเผ่าทางใต้คนอื่นๆ เช่นเดียวกับหางที่ฟูฟ่อง หูแหลม และดวงตาสีกุหลาบ เมื่อได้ยินคำถามของวาน เธอก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อย ราวกับไม่กล้ามองเขาตรงๆ แต่แล้วเธอก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาจ้องมองเขาด้วยความเคารพ ในขณะที่ตอบคำถามเมื่อกี้ ฉันถูกขอให้มาช่วยงานของนายท่านค่ะ ฉันเองก็มี skill ช่างตีเหล็ก และได้รับการสั่งสอนจากท่านซึบกิมาบ้างแล้วค่ะ เธอบอกให้ฉันมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยให้กับนายท่าน และพัฒนาทักษะของตัวเองต่อไปเรื่อยๆ วานไม่คิดเลยว่าหนึ่งในพวกเด็กๆจะมี skill ช่างตีเหล็ก และตัดสินใจที่จะตรวจสอบความสามารถของคนอื่นๆในภายหลัง เนื่องจากอนูบิสเป็นเทพธิดาของแฟมิเลียนี้มาก่อน เธอคงมีข้อมูลอยู่แล้ว และไม่น่าจะปฏิเสธคำขอของเขา วานไม่บอกปัดความช่วยเหลือของนานู เพราะมันจะขัดกับคำพูดของเขา ที่บอกให้เด็กๆใช้เวลาว่างได้อย่างอิสระ หากนานูต้องการที่จะเป็นช่างตีเหล็กในอนาคต และตัดสินใจว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือการมาเป็นผู้ช่วย เขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธเธอ ราวกับว่ามีการทำนายไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะจู่ๆก็มีคนมากมายโผล่มาที่หน้าบ้านของวาน ด้วยความสงสัยเขาจึงเดินผ่านลานกว้างและสังเกตเห็นเทพธิดาผมสีแดง กำลังพูดออกคำสั่งกับคนกลุ่มนี้ ประสบการณ์เมื่อวานนั้นทำให้เฮเฟสตัสตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง โดยเริ่มจากการรวบรวมทรัพยากรกับวัตถุดิบมากมาย และนำมันมาส่งที่โรงหลอมของวาน เนื่องจากตอนนี้เขาไม่สามารถเข้าไปในดันเจี้ยนและหาเงินมาเพิ่มได้ เธอจึงต้องการทำให้แน่ใจว่าเขามีทรัพยากรมากพอ โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย วานเริ่มเดินเข้ามาใกล้และพอเฮเฟสตัสเห็นแบบนั้น ก็เริ่มมีอาการหน้าแดงก่อนจะหันหน้าหนีไป วานรู้สึกประหลาดใจกับปฏิกิริยาและการที่เธอพยายามหลบหน้า เขาจึงเข้ามาใกล้ขึ้นอีกและเอ่ยถาม เฮเฟสตัสทั้งหมดนี้มันอะไรกันหรอ พอได้ยินคำพูดของเขาเฮเฟสตัสก็ถอนหายใจเล็กน้อย ก่อนจะเหลือบมองหน้าของเด็กหนุ่มและตอบกลับไป เป็นวัตถุดิบเพื่อช่วยให้นายพัฒนาฝีมือได้เร็วขึ้นไง แล้วถ้ารู้ว่าแอบอู้แล้วก็โดนแน่ นับต่อจากนี้ถ้าไม่ได้วางแผนว่าจะไปที่ไหน และไม่ได้บอกซึบากิล่วงหน้า นายก็จะต้องอยู่ที่นี่ยกเว้นแค่ตอนวันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้น ถ้าว่างเมื่อไหร่ฉันก็จะแวะมาดูความคืบหน้าของนาย หลังจากพูดจบแล้วเฮเฟสตัสก็สั่งให้กลุ่มชายร่างยักษ์นำวัตถุดิบต่างๆเข้าไปข้างใน ขณะที่หันไปออกคำสั่งกับคนอีกกลุ่มเพื่อจัดแจงเวรเฝ้ายามและติดตั้งข่ายคุ้มกัน ทรัพยากรที่เธอเอามาให้กับวานนั้นน่าจะมีมูลค่าประมาณ 2,000 ล้านวาลิต ซึ่งมากพอที่จะตกเป็นเป้าหมายของพวกหัวขโมยด้วยแน่นอน ดังนั้นเธอจึงต้องหาคนมาช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยในบริเวณนี้ให้เข้มงวดยิ่งขึ้น เมื่อเห็นความมุ่งมั่นของเฮเฟสตัสและสิ่งที่เธอบอกกับเขาไปเมื่อกี้นี้ วานก็ได้แต่ยืนมองเธอจัดการเรื่องต่างๆอยู่ด้านข้าง เขาคิดว่าเธอน่าจะทำตัวให้ผ่อนคลายมากกว่านี้ และตัดสินใจที่จะช่วยเธออีกครั้งในอนาคตอันใกล้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ